สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเกม Dragonica Origin นั่นเองนะครับผมอะ ซึ่งถ้าหากพูดถึงเรื่องเกม Dragonica เนี่ยต้องบอกจริงว่าเพจ TVNG เนี่ย ก็ พอจะ รู้จักและคลุกคลีกับทางด้านเกม Dragonica เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเพจผมเนี่ยนะครับคลิปอันดับแรกของไลฟ์สดยอดนิยมเนี่ยก็คือทางด้านคลิปเกม Dragonica Classic EP 1นะครับผมลองมาก็เป็น EP 3นะครับผมฮะแล้วก็จะมีคลิปต่างๆด้วยนะนี่ก็มีคลิปที่เคยตีบวกไอเทมในเกมมูลค่า1ล้านบาทด้วยนะครับณตอนนั้นนะครับผมโอ้ผมบอกเลยว่า นี่ครับผมก็เป็นบรรยากาศภายในเกมที่ผมเคย stream ไว้นะคนดูตอนนั้นก็หลักแบบ100กว่าคนนะครับนะ100กว่าคนเลยนะครับทั้งช่องทาง YouTube และ Facebook นะครับผมค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมฮะ ผมปิดเสียงก่อนนะครับ เอาจริงเกมนี้นะเป็นเกมที่ผมเนี่ยเล่นค่อนข้างหนักมากนะครับแล้วก็ ฝึกฝนวิชาการเล่นแบบหนักจริงๆว่าผมเป็นคนที่ชอบเล่นอาชีพพาลาดินนะครับแล้วก็มีทั้งเรื่องการดวลเรื่องอะไรต่างๆผมเคยทำคลิปมาแล้วไม่ว่าจะเป็นทางด้านคลิปสอน ตัด motion หรือจะมีการพากย์การแข่งขัน Dragonica เนี่ยผมก็ผ่านการพากย์อะไรพวกนี้มาค่อนข้างเยอะละนะครับนี่ก็จะเป็นคลิปทางด้านสอนเรื่องการตัดโม Dragonica เนาะที่ผมเคยทำไว้นะครับผมอะ ก็จะมีเทคนิคนะครับผมการลำ combo นะครับจะเป็นประมาณนี้ นะครับ อันนี้พูดถึงรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะครับผมอะโอเคก็จะสอนตัดโมอะไรก็ว่ากันไปโดยล่าสุดเนี่ยนะครับนะถูกนำมาเปิดโดยทางด้านGravity Game น่าจะ Gravity Game Link นะครับและละเอียดเนี่ยก็ เห็นคร่าวๆว่าจะเป็นทางด้าน Southeast Asia เลยนะครับเปิดให้เล่นหลายประเทศเลยไม่ได้มีแค่ในไทยด้วยนะครับผมอะเป็นแบบหลายประเทศเลยนะครับแล้วก็ ยืนยันแล้วว่าเป็นเซิร์ฟลิขสิทธิ์นะครับ Official Server นั่นเองนะครับท่านผู้ชมอะ นี่ก็จะเป็นทางด้าน Pre-Register นะครับผมอะแล้ว Pre-Register เนี่ยก็จะมีทางด้าน Milestone ต่างๆนะครับเนี่ยข้อมูลต่างๆนะครับผมลงทะเบียนครบ 25,000 ก็จะได้ยา EP 50% Boost Potion 1 ชั่วโมง 5 ชิ้นนะครับผม 50,000 ก็จะได้Weapon Enchant Powder 5 อันนะครับแล้วก็ 75,000 จะเป็นทางด้าน Gold Pet นะครับ Leo นะครับผม 7 วันนะครับแล้วก็ครบ 100,000 จะเป็นทางด้าน Panda นะครับหมวก Panda นั่นเองนะครับผมรายละเอียดเนี่ยตอนเนี้ยหน้าเว็บเนี่ยยังไม่ได้ ให้ข้อมูลอะไรมาเยอะมากมายเท่าไหร่นะครับนะก็จะมี story ของเกมนะว่ามันเป็นยังไงข้อมูลเป็นยังไงนะครับ long ago อะไรพวกนี้กับยาวนานอะไรเงี้ยนะภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยได้เก่งอะไรมากพอจะฟุตฟิตโฟไฟได้นะครับพอจะไปท่องไปเที่ยวต่างประเทศได้นิดหน่อยคุยพูดได้นะแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่ภาษาแรกที่ผมนึกถึงนะมันก็เป็นภาษา2ภาษา3นะครับนะ โดยในส่วนตัวคลาสอาชีพเนี่ยตอนเนี้ยนะครับถูกออกแบบมานะคลาสอาชีพเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 คลาสนะครับก็จะมี Warrior นะครับนะอันนี้ผมคิดว่าน่าจะยังไม่มีเผ่ามังกรนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Summoner หรือ Twin Fate นะคิดว่าน่าจะยังไม่มานะครับผมอะโดยทางด้าน Warrior เนี่ยก็จะมีอาชีพที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วอย่างKnight นะครับมี Knight นะมี Paladin นะครับผมมี Gladiator นะครับแล้วก็ Myrmidon นั่นเองครับผมอะก็เป็นอาชีพที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับถือว่าเป็นอาชีพ basic อาชีพ basic ของคนที่เล่นเกม Dragonica เลยโดยทางด้าน Knight เนี่ยเอาจริงอะผมมองว่า เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแนะนำอาชีพอีกทีหนึ่งนะครับผมคลิปนี้เรามาพูดถึงรายละเอียดตัวเกมก่อนแล้วแนะนำอาชีพแบบเจาะลึกเดี๋ยวเราจะมาดูอีกคลิปหนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับผมอะโอเคครับผมส่วนคลิปต่อไปให้ส่วนอาชีพต่อไปนะครับเป็นทางด้าน Magician นะครับ Magician เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในเนี่ยเขาเขียนว่าเป็น Monk นะครับเป็น Priest นะครับผมแล้วก็เป็น Battle Mage แล้วก็เป็น Archmage นะครับผมอะแต่คนไทยเราเนี่ยเราเล่นกันมาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือ Magician นะครับอาชีพต่อไปเนี่ย Monk เนี่ยมันคือ Acolyte นะครับผมเป็นอาชีพที่มันยิง3ฮิตอะมันยิง3ทีนะครับนะอาชีพเนี้ยแม่งกดตัว X พังอะผมบอกเลยนะครับและอาชีพต่อไปเนี่ยก็จะเป็นทางด้าน Oracle นะครับ Oracle เนี่ยก็ ยิงลั่นอะลั่นทุ่งเลยล่ะผมบอกให้นะ damage คือทะลุตัวหน้าถึงตัวหลังลั่นทุ่งแน่นอนนะผมอะและอาชีพต่อไปครับเป็นทางด้าน Archer ครับ Archer เนี่ยอันนี้ก็จะมีทางด้าน Pathfinder นะเป็น Ranger นะครับแล้วก็ อันนี้เป็น Arbalest นะครับแล้วก็จะเป็น อะไรวะเนี่ย Grenadier โอเคเอาจริงๆอันนี้มันคือ Hunter นะถ้าเกิดว่าในเซิร์ฟไทยนะครับ มันคือ Hunter ส่วนไอ Arbalest เนี่ย โอ้โหผมงงมากเลยคือตัวละครมึงถือหน้าไม้คู่เลยมันไม่ใช่นะพี่จริงๆมันถือธนูนะครับนะมันเป็น Hunter นะครับและคลาสสองนี่มันเป็นอะไรวะผมนึกชื่อไม่ออก ส่วนอันนี้มันเป็น Ranger นะครับคลาสสองมันเป็น Ballista นะครับผมโอ้โห นะ โอเคแล้วครับต่อไปครับเป็นทางด้าน Thief นั่นเองนะครับอันนี้ก็ชื่ออาชีพเนี่ยถูกต้องนะ Assassin นะครับแล้วก็เป็นทางด้านนินจานะครับผมแล้วก็มีทางด้าน Jester นะครับ แล้วก็เป็นทางด้าน Harley Quinn นั่นเองนะครับผมอะอย่างที่ผมบอกเรื่องรายละเอียดอาชีพเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการ ลงเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้เราจะมาดูเนื้อหาคร่าวๆของหน้าเว็บก่อนที่ทำการเปิดหน้าเว็บออกมาแล้วนะครับผมอะ โดย feature หลักๆในของเกมเนี่ยก็จะมีทางด้าน ตอนเนี้ยนะก็จะมีรายละเอียดนะครับว่ามีทั้งหมด4คลาสนะครับนะแล้วก็8 special section นั่นแหละอะไรสักอย่างอ่ะคือ fight style ก็คือการเล่นแบบนี่แหละตามนี้แหละ4คลาส8สายนะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมี costume แฟชั่นสไตล์ต่างๆนะครับผมคนที่เล่น Dragonica จะรู้อยู่แล้วว่าเกม Dragonica เนี่ยเป็นเกมที่ costume สวยตัวละครน่ารักแล้วก็ community ในเกมค่อนข้างน่ารักและเล่นกันอย่างสนุกสนานนะครับผมนะต่อไปครับจะเป็นทางด้านสัตว์ขี่นะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับอันนี้ก็ หลายๆคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็เลี้ยงหมูอ่ะผมจำได้ว่ายังไงก็ต้องเลี้ยงหมูนะครับเพราะหมูมันเด้ง EXP ยืนเมืองไงก็เวลไวนะครับแล้วมันแบบมีเก็บของนะผมว่ายังไงก็เลี้ยงหมูเฟี้ยวกว่านะครับตัวอื่นก็แล้วแต่ความน่ารักแล้วแต่คนจะชอบเลี้ยงเหมือนกันมันจะมี passive skill ของแต่ละสัตว์เลี้ยงแต่ละสายอยู่อีกทีนึงนะครับผมแล้วก็Dive into Dungeon and Raid นะครับจริงๆแล้วเนี่ย Dungeon เนี่ย ก็ผมไม่รู้นะว่าเขาเปิดถึง patch ไหนข้อมูลรายละเอียดยังไม่มีนะครับแต่ตอนนี้เขาเอาเป็นรูปภาพ background เนี่ยเป็นทางด้านภาพของลาวารอน dungeon นะครับผมเป็นดัน เขาเรียกว่าดันแมกมาแล้วกันเป็นดัน40อะสำหรับจะต้องเปลี่ยนอาชีพก็ต้องมาลงดันนี้กันหมดนะครับนะ แซมบ้าเนี่ยนะครับดันแซมบ้านะครับผมรายละเอียดอันนี้ก็จะเป็นการ PVP หรือ Guild War อะไรพวกนี้รายละเอียดนี้ก็ยังไม่แน่ชัดว่าทางด้านตัวเซิร์ฟเนี่ยจะเปิดออกมาเป็นแบบไหนนะครับนะ ระบบบ้านนั่นเองนะครับระบบ buff ต่างๆนะครับผมแล้วก็ใช้ gamepad support ได้นะครับเกม Dragonica เนี่ยส่วนมากเนี่ยบางคนมีจอยนะต่อจอยแล้วนอนเล่นบนที่นอนชิลๆเลยทุกคนนะ แล้วก็เป็นทางด้าน Gravity Game Link นะครับนำออกมาเปิดนะครับผมข้อมูลเนี่ยตอนนี้คร่าวๆมีประมาณนี้นะครับผมรายละเอียดเนี่ยยังอะไรยังไงเนี่ยผมยังไม่แน่ชัดมากมายเท่าไหร่นะครับผมแต่ใครที่อยากจะ นึกถึงบรรยากาศ Dragonica อยากเห็นข้อมูลอะไรคร่าวๆเนี่ยนะครับนะก็สามารถนะครับกดมาที่หน้าแฟนเพจผมได้เลยนะครับนะเนี่ย TVNG นะครับผมอะ แล้วก็ไลฟ์สดนะครับนะแล้วก็ลองเลื่อนๆลงมานะคลิกล่างๆหน่อยนะผมก็จะมีคลิปที่ผมเคยทำเกี่ยวกับพวกเกม Dragonica ไว้แบบหลาย EP มากนะครับนะแล้วก็จะมีบรรยากาศในเกม Dragonica เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมอะ โหแต่ว่าผมก็เป็นปีแล้วนะเป็นปีแล้วนะเลื่อนหากันยาวหน่อยนะครับผมโอเคนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแฟนเพจ TVNG ไว้ด้วยนะครับผมแล้วยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันแน่นอนแหละสำหรับเกม Dragonica เนี่ยผมกล้าพูดแล้วมันคือเกมที่ผมแบบชื่นชอบสุดๆแล้วก็เข้าใจ ข้อมูลของเกมค่อนข้างมากสุดๆนะครับรวมถึงเคยผ่านการแบบ ภาคทัวร์นาเมนต์อะไรมาแล้วนะครับนะก็เข้าใจในส่วนของ skill อะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยข้อมูลเชิงลึกของทางด้านเกมนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับนะแล้วก็รายละเอียดของเกมนี้อีกทีหนึ่งว่าจะออกมาเป็นแบบไหนและรอ ติดตามข่าวในตอนต่อไปอาจจะมีการพูดติดๆขัดๆหน่อยนะทุกคนนะเพราะว่าจริงๆนี่มันคือ long take เลยผมไม่ได้มีการอัดสคริปต์อะไรเลยไม่มีสคริปต์เลยแล้วก็เป็นการพูดแบบจาก feeling จากความรู้สึกของคนที่ชอบเล่นเกมนี้จริงๆอ่ะคือผมรู้สึกว่า แล้วเจอกันแน่นอนอ่ะนักล่ามังกรทุกท่านและเดี๋ยวเราเจอกันครับผมสวัสดีครับทุกคน bye ครับ see ya